จริงๆแล้ว ประกันสังคมถ้าบอกไว้ว่าเราตั้งขึ้นมาโดยเจตจำนงก็คือเราจะช่วยสมาชิกของเราในเรื่องของวัยเกษียณคนที่เกษียณอายุออกมาแล้วมันจะต้องมีเงินที่จะดำรงชีวิตใช่ไหมคะถ้าไปเปรียบเทียบราชการเราจะมีเงินบำนาญประกันสังคมก็มีเงินบำนาญให้กับสมาชิกเราด้วยถึงแม้เงินบำนาญหรือเงินบำเหน็จของเราจะมีจำนวนเงินที่ไม่เหมือนกับหน่วยราชการแต่เป็นเงินก้อนหนึ่งที่เราเก็บแล้วก็เราคืนให้กับสมาชิกก็เลยคิดว่าถามว่ามีเป็นผลดีไงก็คือการรับบำนาญเป็นอันหนึ่งที่คนส่วนใหญ่อยากได้ใช่ไหมคะเราก็เป็นบำนาญก้อนหนึ่งที่อาจจะไม่มากเกินไปที่จะในการดูแลทั้งหมดแต่เป็นเงินบำนาญที่เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเงินก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งเป็นการเสริมในส่วนของ เงินที่คุณจะใช้จ่ายในแต่ละเดือนได้คือคุณสามารถจะรู้ได้เลยว่าทุกๆเดือนน่ะคุณจะมีเงินก้อนนี้อยู่ถ้าเป็นเงินบำนาญนะคะแต่ถ้าเป็นกรณีของเงินบำเหน็จคุณก็จะได้รู้เลยว่าเมื่อคุณสิ้นสุดจากการเป็นสมาชิกในระบบประกันสังคมคุณจะมีเงินก้อนหนึ่งนะ ที่จะเอาไว้ใช้จ่ายเอาไว้วางแผนทำอะไรก็ได้ซึ่งก้อนนี้ก็เป็นหลักแสนที่ประกันสังคมคืนให้ค่ะก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นตัวตอบโจทย์ได้ว่าเกษียณแล้วได้รับเงินจากประกันสังคม เป็นผลดียังไงนะคะ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ